จากกรณีแซนวิสาพัฒน์ฟ้องหมิ่นประมาทแพทย์หญิงของขวัญ สืบเนื่องจากหมอของขวัญได้ไลฟ์สดถึงการเสียชีวิตของแตงโมนิดา นักแสดงสาวทำให้ตนเสื่อมเสียชื่อเสียง เข้าข่ายหมิ่นประมาทค่ะ ล่าสุดวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลอาญาธนบุรีพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองแปด และ สามเก้าสาม เป็นกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองแปด ซึ่งเป็นบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ ฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาค่ะ เป็นการกระทำหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด รวม สอง กระทง จำคุกกระทงละ สอง ปี และปรับกระทงละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ จำเลยรับว่าโพสต์ข้อความและไลฟ์สดจริง เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้กระทงละ หนึ่งในสาม ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบแปด จำคุกกระทงละ หนึ่ง ปี สี่ เดือน ปรับกระทงละ แปดหมื่น บาท รวมจำคุก สอง ปี แปด เดือน และปรับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทค่ะ ซึ่งจำเลยไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อน เห็นควรให้โอกาสปรับตัวเป็นพลเมืองดี โทษจำคุกจึงให้รอการลงโทษไว้ สอง ปีค่ะ โดยศาลมีคำสั่งห้ามจำเลยโพสต์ข้อความใดๆในสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับโจทก์ทั้งในทางตรงและทางอ้อม ภายในระยะเวลารอการลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบหก หากไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองสิบเก้า และ สามสิบ ให้กับจำเลย โฆษณาคำพิพากษาทั้งหมดในบัญชี Facebook ของจำเลย เป็นเวลา สิบห้า วัน ด้วยค่าใช้จ่ายของจำเลย คำอื่นนอกจากนี้ให้ยกค่ะ และส่งคำขอให้นับโทษจำคุกในคดีนี้ ต่อจากโทษจำคุกในคดีหมายเลขดำที่ออ่าง หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ทับ สองห้าหกห้า ของศาลอาญามีนบุรี เนื่องจากคดีนี้ศาลลดการลงโทษ จึงไม่อาจนับโทษต่อให้ยกคำขอในส่วนนี้ค่ะ